เกาะเกร็ด
มีที่เดินนู่นยันนู่น
นนทบุรี วันที่สิบ เฮ้ยวันนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้ว ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกแปด นี่ วันที่ ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกแปด ได้มาเกาะเกร็ดอีกครั้งหนึ่งแล้ว ถึงแล้ววัดปรมัย นี่ไงเจอแล้วตัง <laughs> ลืมไว้ในกระเป๋ากางเกง ตอนไปโรงพยาบาลจุฬา ตังไว้ทอนผู้โดยสารหนึ่งปึก หัวสองหัวสอง ไปแล้ว มึงไม่บริการแอด
ใช้แต่เมียใช้แต่เมีย
มึงอะไม่บริการแอดแอดถึงไม่เมียน้อยไง
มีเพลมีน้อยอ่ะ มีชอบไปเลยล่ะ
นี่เสร็จแล้ว ปลาราดพริกกิโลละแปดสิบสองกิโล ปลาสร้อยนะปลาสร้อย ทอดกรอบราดพริก อร่อยมากขอบอก มาลองกินดูเนี่ยกินเข้าไปแล้วด้วย ลงปากไปแล้วลงท้องไปแล้วเนี่ย
เห็นต่างใส่พริกไปเยอะ
นี่
ปลามันเยอะ
ฮะ
ปลามันเยอะตัดพริกไปเยอะเสียตังค์
อะไรเยอะสองกิโลเอง ควันหลอจังหาก นี่ปลาซื้อมาสองกิโล ทอดแล้ว กิโลละแปดสิบนะ ไม่ใช่ถูกถูก อย่าคิดว่าถูกนะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมสองห้าหกแปด ซื้อมาจากตลาดนัดวัดปลายคลองคุณศรี มันมีสองกิโลพอดีเลย นี่แม่ครัวหัวป่า กำลังทอดกรอบ เดี๋ยวจะเอาไปผัดพริกอีกทีหนึ่ง สองกิโล ร้อยหกสิบ ปลาตะเพียนก็มีปลาตะเพียนกิโลละเท่าไหร่วะหกสิบ ซื้อมาสามตัวแปดสิบห้าบาท
เลื่อนรถได้ปะ
เนี่ยเดี๋ยวจะไปเลื่อนรถพินุษก่อน
อ๋อเอาเข้า
เนี่ยหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ เจ้าวาดวัดชลประทาน ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทานมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ เชิญห้ามจุดเทียน พระพรหมมังคลาจารย์ นี่ พระพรหมมังคลาจารย์นะ โรงพยาบาลชลประทานปากเกร็ด ไม่เคยมาเลย
โรงพยาบาลหน้ามา
ไม่เคยมาเลย